ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการรีวิวเกม Assassin's Creed ภาค Valhalla นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉบับเต็มครั้งแรก หลังจากที่ตัวเกมเนี่ยเผย trailer แรกออกมา เรามาดูกันว่าณถึงตอนนี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เรื่องราวจะเริ่มขึ้นในปีคศแปดเจ็ดสาม ตรงดินแดนที่เป็นประเทศของนอร์เวย์นะครับ ด้วยชีวิตที่ยากลำบาก เลยทำให้ชาวสแกนดิเนเวียเนี่ยต้องอพยพหาดินแดนแห่งใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ ซึ่งตัวละครหลักของเราในภาคนี้จะมีชื่อว่าเอวอร์ ไม่ว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวละครเป็นชายหรือหญิงก็ตาม ตัวของเอวอร์จะมีความเป็น lone wolf ก็คือชอบทำอะไรคนเดียว แต่ก็จะมีความรักพวกพ้อง ซึ่งทางทีมงานเนี่ยได้ balance สองสิ่งนี้เอาไว้อย่างสมดุล หลังทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้ารูปปั้นเทพโอดินแล้ว เหล่านักรบไวกิ้งก็ได้ออกเดินทางสู่เกาะอังกฤษ ดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ที่พวกเขามองหาอยู่ ซึ่งอังกฤษในยุคนี้มันจะเป็นช่วงยุคมืด เพราะหลังจากที่ได้รับอิสระจากทางโรมันเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน เกาะแห่งนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็น เจ็ด อาณาจักร แต่ในเกมเนี่ยเราจะได้ตะลุยแน่ๆ สี่ อาณาจักร ก็คือเวสเซ็กของพวกแซกซอน นอร์ทัมเบรีย อีสต์แองเกลีย เมอร์เซีย ของพวกแองเกิล อย่างที่รู้นะครับว่าปกติแล้วชาวไวกิ้งจะโหดร้าย และโหดเหี้ยมต่อทุกหมู่บ้านที่พวกเขาไปเยือน แต่การที่เอวอร์ไม่ฆ่าเด็กกับผู้หญิงในตัวอย่างคลิปนั้น มันบ่งบอกได้ว่าพวกเขาเนี่ยมาเพื่อตั้งรกราก และต้องการพันธมิตรเพื่อทำการค้าขายนั่นเอง ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับระบบฐานหรือว่าชุมชนที่ถูกเพิ่มเข้ามาในภาคนี้ และเราสามารถอัปเกรดและตกแต่งชุมชนของเราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นได้ ซึ่งในชุมชนของเรานั้นก็จะมีทั้งค่ายฝึกทหาร ร้านตีเหล็ก ร้านสักลาย และรูปปั้นของโอดินที่ชาวไวกิ้งนับถือ ซึ่งรูปปั้นของโอดินตรงเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของมันได้ สรุปแล้วระบบชุมชนก็จะคล้ายๆกับภาคสาม คือเราเนี่ยต้องหมั่นกลับมาอัปเกรด และในบางครั้งเมื่อเรากลับมานะครับ มันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์รออยู่ อาจจะเป็นเหตุการณ์ใน cutscene ในเนื้อเรื่องหลักอะไรประมาณนี้เลยนะครับ โดยศัตรูของเราในภาคนี้ก็คือเหล่าผู้ที่อยู่อาศัยเดิม ซึ่งจะนำโดย King Alfred แห่งเวสเซ็กของพวกแซกซอน ที่ต้องการจะขับไล่พวกคนเถื่อนอย่างไวกิ้งให้ออกไปจากดินแดนแห่งนี้ โดยการที่พระองค์เนี่ยจะทรงทำข้อตกลงกับเหล่าอาณาจักรต่างๆบนเกาะให้รวมตัวกันเพื่อขับไล่ชาวไวกิ้งนั่นเอง ส่วนเรื่องของระบบเรือในภาคนี้อาจจะไม่มีการทำศึกทางน้ำ เพราะเรือของชาวไวกิ้งถูกออกแบบมาเพื่อยกพลขึ้นบกมากกว่าที่จะต่อสู้ทางน้ำนั่นเอง ด้วยเรือที่มีลักษณะขนาดเล็กและเคลื่อนที่ได้เร็ว จะทำให้เราสามารถเข้าถึงชุมชนต่างๆที่อยู่ห่างไกลได้ ให้ลองนึกภาพนะครับว่าชาวไวกิ้งเนี่ยเขาชอบที่จะยกพลเข้าบุกแบบสายฟ้าแลบและถอนตัวออกไปอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นมันจะไม่มีการต่อสู้ทางน้ำนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าในส่วนของเรือนั้น เราสามารถอัปเกรดและปรับแต่งได้ในหลายๆส่วน ตั้งแต่ตัวเรือใบเรือรวมไปถึงลูกเรือนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเรือของเราจะเน้นไปที่การเดินทาง แต่เขาบอกมาแล้วนะครับว่าเรือเนี่ยมันคือส่วนสำคัญ และเขาตั้งใจเน้นระบบเรือมาก ฉะนั้นนอกเหนือจากเพลงปลุกใจมันๆจากลูกเรือแล้วเนี่ย ผมว่ามันต้องมีลูกเล่นอย่างอื่นแน่นอน แต่ก็ใช่ว่าเราจะต้องฆ่าหรือว่าปล้นสะดมไปซะทุกชุมชนที่เราเจอนะครับ เพราะว่าในภาคนี้เราสามารถเลือกใช้วิธีทางการทูตเพื่อขยายดินแดนหรือว่าหาพันธมิตรใหม่ๆได้ เพราะทุกการกระทำของเรากับดินแดนอื่น จะมีผลต่อการเดินทางของเรา ยกเว้นฐานที่มั่นของศัตรูนะครับ อันนี้ก็คงต้องถอนรากถอนโคน ส่วนระบบการต่อสู้ในภาคนี้จะมีลูกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่มีให้เลือกใช้หลากหลาย ใช้ดาบ ถือโล่ ถือขวานสองมือ แต่ขวานเนี่ยเราจะปาไม่ได้ อันนี้เขาบอกมาแล้วนะครับ และในส่วนของการต่อสู้ภาคนี้ จะดิบเถื่อนที่สุดเท่าที่ซีรีส์ Assassin's Creed เคยทำมา นอกจากแขนขาด ขาขาด หัวขาดแล้ว เรายังสามารถหยิบชิ้นส่วนอวัยวะเหล่านั้นมาฟาดใส่ศัตรูได้ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึง ตัวละครใส่ฮู้ดที่เราเห็นในตัวอย่างเนี่ย เขาไม่ได้บอกว่าเป็นใคร แต่บอกว่ามันคือภาพของคนที่มาบอกว่าอย่าไปกลัว จงเดินหน้าทำตามเจตจำนงต่อไป ก็ต้องมารอดูกันนะครับ ว่าในเกมเนี่ยมันจะเฉลยไหม หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาของโอดินที่ตัวละครหลักเราเห็น เพราะตอนท้ายเนี่ยเขาแปลงร่างเป็นอีกา แต่ที่แน่ๆโอดินไม่น่าจะใช่เป็น assassin อันนี้มันดูแฟนตาซีเกินไปนะครับ และในส่วนของศัตรูในภาคนี้ ก็ใช่ว่าจะฆ่ากันง่ายๆไปซะทุกตัวนะครับ เพราะศัตรูเนี่ยมันจะมีระดับของมัน ไอศัตรูที่ระดับหายากถึงขั้นที่ต้องมองหาจุดอ่อนเนี่ย มันจะมีอยู่เต็มไปหมดนะครับ เดาว่าในระบบนี้คงจะโหดกว่าภาค Origin หลายเท่า ส่วนนกในภาคนี้นะครับ เราจะไม่ได้ใช้นกอินทรีในการใช้ Eagle Vision แต่มันจะเป็นนกอีกา ซึ่งเขาบอกมาแล้วว่านกอีกาตัวเนี้ยมันจะเพิ่มความสามารถใหม่ๆ ให้กับเจ้าของด้วย และแน่นอนที่สุดครับ ในภาคนี้ Hidden Blade กลับมาแล้ว ซึ่ง Hidden Blade เนี่ยก็จะเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่เราสามารถนำมาใช้พลิกแพลงในการต่อสู้ได้ เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องนะครับ เอวอร์เนี่ยไปเจอใครสักคนในสถานที่สำคัญ และเจอ assassin คนหนึ่งที่มีเป้าหมายหรือว่าเจตนารมณ์เนี่ยที่ตรงกัน เขาก็เลยให้ Hidden Blade กับเอวอร์มา ซึ่งเอวอร์ก็คิดว่ามันก็เป็นอาวุธที่เจ๋งดี ก็เลยรับเอามาใช้ ซึ่งเหตุการณ์ที่เอวอร์จะได้ Hidden Blade นี้จะอยู่ในช่วงต้นเกม ส่วน เอวอร์ ในเวอร์ชันผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดตัวต่อหลังจากนี้ ก็คือในตัวอย่างแรกเนี่ยเขาขอแบบเน้นๆในส่วนของความเป็นแบบผู้ชายไปก่อนนะครับ แต่ว่าข้อมูลของเกมนี้มันยังไม่หมดนะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะ ในภาคนี้ระบบความสามารถจะคล้ายๆ Skill Tree อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต่างจากภาค Odyssey ยังไงนะครับ แต่มันจะทำให้เราเนี่ยเลือกสายการเล่นได้ ว่าจะเน้น stealth หรือว่าเน้นสายบวก อาวุธกับ skill จะสำคัญกว่าเลเวลตัวละคร ในบางอาวุธจะมีความสามารถพิเศษ สามารถปรับแต่งแล้วก็อัปเกรดได้ ในจุดนี้ให้นึกถึงภาค Odyssey ครับ คือบางอาวุธเนี่ยมันจะมี option พิเศษ และเราสามารถใส่ออปเพิ่มเข้าไปได้ และเลเวลของอาวุธเนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดตามเลเวลของตัวละครได้ พูดง่ายๆคือถ้าเราชอบใจชุดไหนหรือว่าอาวุธไหน และอยากใช้จนจบเกม เราจะต้องขยันฟาร์มของมาอัปเกรดมันนั่นเอง ส่วนตัวละครหลัก เราสามารถปรับแต่งทรงผม ชุด รอยสัก และจุดปลีกย่อยอื่นๆ แต่ผมบอกไว้ก่อน ของสวยๆส่วนใหญ่จะอยู่ใน shop นะครับ อันนี้ต้องทำใจเลย ส่วนระบบของ อาร์ พี จี นะครับ นอกเหนือจากการที่เราต้องฟาร์มของอย่างยากเย็น เพื่อมาอัปเกรดทั้งตัวละครแล้วก็ฐานของเราแล้วนะครับ ในส่วนของการเลือกคำตอบ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเก็งเอาไว้แล้วมันก็ถูกเลยนะครับ คือมันจะเข้มข้นขึ้นครับ ทุกคำตอบที่เราตัดสินใจมันจะมีผลต่อระยะยาวของเกม แต่ว่าตัวละคร เอวอร์ เนี่ยมันจะเป็นในสิ่งที่ตัวของ เอวอร์ เป็น คือเขาจะมีอารมณ์ขัน ยียวน มีความทะเยอทะยาน คล้ายๆกับตัวเอกในภาค Black Flag นะครับ ฉะนั้นในส่วนของการตอบคำถาม มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าถ้าเกิดเราเป็น เอวอร์ เราจะตอบว่ายังไง คือคำตอบที่เราเลือกเนี่ย มันจะไม่ถึงขั้นเปลี่ยนนิสัยหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวละคร มันจะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของบทแบบโรแมนติกนั้นจะยังมีอยู่ คือเรายังสามารถจีบ เอ็น พี ซี ได้อะสรุปเลยนะครับ นอกจากเรื่องของลักษณะของตัวละครที่จะคล้ายกับ Black Flag แล้วนะครับ การดำเนินเนื้อเรื่องก็จะคล้ายๆกัน คือตัวเอกของเราเนี่ยมันจะเป็นคนนอกครับ ที่เผอิญไปรู้จักกับกลุ่มพลาดอนนักฆ่า และถูกลากเข้าไปสู่ความขัดแย้ง ระหว่าง Assassin กับเทมพลา ซึ่งในเกมเนี่ยอาจจะเรียกสองกลุ่มนี้ว่ากลุ่ม Hidden Ones และ Order of Ancients และตัวละครของเราเนี่ยจะไปอยู่ในเหตุการณ์สำคัญที่มีผลกระทบต่อทั้งสององค์กร ส่วนตัวร้ายหลักอาจจะไม่ใช่ King Alfred เหมือนที่เราคิดนะครับ เพราะเขาบอกว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะซับซ้อนหลายชั้น คาดเดาได้ไม่ง่าย ส่วนเนื้อเรื่องในภาค Valhalla นะครับ มันจะเชื่อมโยงมาจากภาค Origin แล้วก็ภาค Odyssey แต่จะมาในรูปแบบของตำนานแล้วก็เรื่องราว ไม่ใช่ตัวบุคคลนะครับ ซึ่งการปฏิปต่อเรื่องราวนั้นมันจะไม่ง่าย เขาบอกว่าถ้าอยากเข้าใจอย่างถ่องแท้ อาจต้องใช้เวลาเป็นปี เพื่อเข้าใจในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วย ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเกี่ยวข้องกับ Easter Egg ซึ่งก็บอกว่า Easter Egg ในภาคนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนอย่างที่เราเห็นใน The Division สอง ที่หลุดเป็นโปสเตอร์ว่าไวกิ้งถือ Apple of Eden แล้วมีคำว่า Valhalla นะครับแต่ว่า Easter Egg ในภาคนี้มันจะมีความยากขึ้น ต้องใช้การปะติดปะต่อเอาเหมือนกัน ซึ่งในส่วนของ Easter Egg เนี่ยเดี๋ยวในอนาคตนะครับถ้าเกิดว่ามีอันไหนชัวร์ๆเดี๋ยวผมจะเอามาเสนออีกที แล้วเรามาคาดเดากันว่าในภาคต่อไปมันจะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนความเกี่ยวข้องกับตำนานเทพนอร์สนั้น มันจะไม่ได้มาแบบเป็นตัวๆนะครับเหมือนใน God of War แต่จะมาในลักษณะของตำนานพื้นบ้านและความเชื่อในเชิงประวัติศาสตร์มากกว่า คือเขาเนี่ยต้องการให้ผู้เล่นนะครับรู้สึกเหมือนกับว่าได้เข้าไปอยู่ในยุคมืดของอังกฤษจริงๆ โดยที่จะมีเรื่องราวของซากอารยธรรมโบราณที่พวกโรมันเนี่ยได้ทิ้งเอาไว้ และนอกเหนือจากความเชื่อแบบพื้นบ้านแล้วนะครับก็ยังมีในส่วนของศาสนาคริสต์ด้วย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยบางส่วนของเกาะหันมานับถือศาสนาคริสต์แล้วนั่นเอง และในภาคนี้นะครับจะมีเนื้อหาของผู้มาก่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบเสพเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวเนี่ยก็อาจจะสนุกขึ้นนะครับ มาพูดถึงตัวละครกันต่อครับตัวละครในภาคนี้สามารถใส่ฮูดได้ แต่มันขึ้นอยู่กับชุดที่เราใส่ว่าชุดนั้นเนี่ยมันจะมีฮูดหรือเปล่า ระบบ Social Stealth จะกลับมา ไอระบบที่เราไปหลบซ่อนในฝูงชนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเพราะระบบนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของภาคหนึ่งนั่นเอง แล้วในเกมนี้มันจะมีระบบใหม่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือระบบที่เรียกว่า Mercenary Vikings ก็คือเป็นนักรบไวกิ้งรับจ้างนะครับที่เราสามารถสร้างและปรับแต่งได้และแชร์ออนไลน์ให้กับผู้เล่นคนอื่นได้ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่ว่าในเกมนี้มันจะไม่มีระบบ co-op บางส่วนของแผนที่จะมีสิ่งประหลาดใจซ่อนอยู่ ทำให้ผมนึกถึงเกม Witcher สาม ครับ เวลาเราเข้าถ้ำเราจะเจอของดีถ้าเรามองหามาดีๆแต่ของในเกมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกันไหม แต่เขาบอกว่ามันมีสิ่งประหลาดใจซ่อนอยู่ในแผนที่ก็เลยเดาว่าอาจจะเป็นพวกของเด็ดที่อยู่ตามฉากนะครับฉะนั้นเราอาจจะต้องมองหาดีๆ กลับมาที่โลกปัจจุบันครับในโลกปัจจุบันนั้นจะยังถูกดำเนินไปโดยไลล่า และจะมีระบบ gameplay ให้เล่นด้วยแน่นอน แล้วก็จะมีความประหลาดใจใหม่เนี่ยรออยู่ ขณะที่ทีมงานบอกว่าเขาเองก็ตื่นเต้นที่จะนำเสนอระบบเนี้ย มาให้ผู้เล่นเพราะเขาเนี่ยคิดกันมาหลายปีแล้ว อันนี้ก็น่าติดตามนะครับ และมีโอกาสที่จบภาควาฮาลาอาจจะเป็นตอนจบของไลล่าแล้วภาคหน้าเนี่ยค่อยว่ากันใหม่ คือไลล่าอาจจะไม่ตายนะครับอย่าเพิ่งไปคิดถึงขั้นนั้นนะ ซึ่งเกมนี้นะครับจะวางจำหน่ายทุกแพลตฟอร์ม ฟังดีๆนะครับ เดี๋ยวจะตกใจ Play สี่ Play ห้า Xbox One Xbox Series X พี ซี และ Stadia แต่ว่าสิทธิ์ในการทำการตลาดในภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นของ Xbox ฉะนั้นเวลาเขาโปรโมทเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ ถ้าเกิดใครมีเครื่องเล่นที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เมื่อกี้นะครับ บอกเลยว่าคุณได้เล่นแน่นอน เพียงแต่ว่าเขาอาจจะขึ้นโลโก้ของ Xbox One กับ Xbox Series X เนี่ยอย่างเดียวแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ในเวอร์ชันดิจิตอลก่อนนะครับ เพราะว่าราคาเผยมาแล้ว จะมีทั้งหมด สาม ราคา Standard ราคา หนึ่งพันหกร้อย Gold Edition สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ราคานี้จะรวม ดี แอล ซี แล้ว พูดง่ายๆคือในอนาคตถ้ามี ดี แอล ซี เข้ามา คุณก็จะโหลดได้ฟรี ไม่ต้องซื้อแยก สุดท้าย Pack Ultimate ราคาเต็ม สามพันสองร้อย แต่ช่วงนี้มีโปรจะลดเหลือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ แล้วก็จะได้ของแถมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ skin นก โล่ skin หมาเอาไว้ขี่นะครับ ชุดตัวละคร เสาบูชาโอดินที่ฐานเรา skin เรือ แล้วก็เซต rune ส่วนถ้าใครอยากสั่งแบบแผ่น หรือว่าเป็นสายสะสมของนะครับ ผมแปะลิงก์ให้เลย สามารถสั่งซื้อได้จากร้านเกมบาท เขามีบริการจัดส่งให้ถึงมือเลยนะครับ ส่วนวันที่จะเปิดให้เล่นชัวร์ๆนั้นยังไม่ระบุนะครับ ที่เว็บ Epic Game เขาระบุว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาปีนี้เนี่ย ก็เพราะว่าเขาต้องใส่ไว้ก่อนนั่นเอง คือมันเป็นระบบของเว็บเขา แต่วันจำหน่ายจริงๆเนี่ยยังไม่รู้ ที่รู้แน่ๆก็คือเขาบอกว่าปลายปีนี้แน่นอน ฉะนั้นเรื่องวันเนี่ยเราต้องมารอดูนะครับ มันอาจจะไม่ใช่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับ มันอาจจะเร็วกว่านั้น ส่วนเรื่องสเปคคอมทาง Official เขายังไม่ได้ประกาศ แต่ว่าก็มีหลายคนพอคาดเดาว่ามันน่าจะประมาณนี้ ฉะนั้นรูปที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ คือรูปที่ดูไว้คร่าวๆ แต่อย่าไปฟันธงนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ประกาศนะครับ มันเป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น ทางซ้ายคือสเปคขั้นต่ำ ทางขวาคือสเปคแนะนำ ให้ดูไว้เผื่อว่าใครที่มีสเปคขั้นต่ำต่ำกว่านี้ อาจจะต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเล่นไม่ได้ แต่ของจริงเนี่ยต้องรอประกาศอีกที ผมเชื่อว่าเขาคงประกาศก่อนเกมวางจำหน่ายแหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะมาเมื่อไหร่แค่นั้นเอง มาถึงเรื่องสุดท้ายครับสำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของภาษาไทย คือตอนปล่อย trailer ออกมาเนี่ย หลายเว็บที่เปิดให้สั่งจองเกมเนี่ยเขาระบุว่าตัวเกมเนี่ยมีซับไทย และข้อมูลในเกมเป็นภาษาไทย แต่แล้วครับในเวลาต่อมาคำว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมันหายไป ฉะนั้นดราม่าในเรื่องนี้เราต้องรอตามข่าวกันต่อไปครับ ว่าสรุปแล้วมันจะยังไง ถ้าจะถามความคิดเห็นผมนะ ผมว่ามันมีแหละครับ เพราะว่าขนาดเกม Ghost Recon Breakpoint เกมตัวล่าสุดของค่าย Ubisoft เนี่ยมันยังมีเลย แต่ตอนเนี้ยมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยหรือว่ามันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ อาจจะกลัวโดนด่าไง คืออย่างแรกต้องอย่าลืมว่าตอน Ghost Recon Breakpoint เนี่ยเราต้องแปลไทยเป็นไทย แล้วอย่างที่สองที่สำคัญครับ คือภาษาไทยเรามีสระซ้อนกันหลายชั้น มันอาจจะเป็นบั๊กกับตัวเกมนึกออกใช่ไหมครับ ฉะนั้นตอนนี้เขาเลยยังไม่ขอ confirm ก็เลยพับไปก่อน แต่ว่ายังไงนะฮะสำหรับตัวเกมภาษาไทยเนี่ยเราต้องรอตามข่าวกันให้ดีครับ ผมเชื่อว่าถ้าเขาตั้งใจทำจริงๆเขามีเวลาอยู่ครับ อย่างน้อยก็อีก ห้าหก เดือน กว่าตัวเกมจะออกวางจำหน่าย ช่วงเวลาขนาดนี้ปรับปรุงกันได้อย่างแน่นอน ผมมีความเชื่อว่างั้น เอาไว้ยังไงเดี๋ยวในอนาคตนะครับ ถ้าเกิดว่าเกมนี้มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติม ซึ่งผมเชื่อว่ามันมีแหละครับ เพราะอันนี้มันแค่เปิดตัว trailer วันแรกนะครับ gameplay มันยังไม่มา รายละเอียดของระบบเนี่ยมันยังไม่มา ฉะนั้นเดี๋ยวข้อมูลอัปเดตถ้ามีอะไรเพิ่มเติม เรากลับมาคุยกันต่อครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ในราคาที่ชื่นชอบเลย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Boiii ครับ แล้วเวลาพิมพ์คอมเมนต์เนี่ยคุณจะโดดเด่นสุดๆนะฮะ โดดเด่นกว่าใครด้วยสติกเกอร์ของช่องนั่นเอง เอาไว้ไงนะครับ เจอกันต่อในคลิปต่อไป แล้วพบกันสวัสดีครับ บายครับ